นะคะ <laughs> อาจจะใช่
มีส่วนมีส่วนครับมีส่วน
พอแล้วนะ เดี๋ยวยังไงลงมาใหม่
อ่า
กลัวถ้าว่าถ้าตื่นมารอบนี้จะแบบ
ติดใจในรสชาตินะครับติดใจในรสชาติ เชื่อไหมพี่บุ๊กถ้า ถ้าเอาหญ้าหรือพวก ต้นสับปะรดหรือพวกอะไรให้นี่
สะบัดทิ้งหมด
เดี๋ยวเกี่ยวหมดยุงก็หายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอ่า
เหมือนยุงมันแตกออกจากกอข้าว
มันยัง เหมือนเป็นช่วงที่มันหามันเปลี่ยนที่อยู่ครับพี่บุ๊กมันเปลี่ยนที่อยู่ มันก็เลยหา หาที่อาศัยนะครับแต่พอ พอ มันเริ่มแตกมาปุ๊บอย่าง อย่าง อย่างโดนลมโดนอะไรนะครับโดนลมหนาวอย่างเงี้ย ลมแรงๆหน่อยมันก็ มันก็ไม่บินไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ ยุงนั้นก็หายไป โชคดีที่บ้านบ้านบ้านอยู่ในที่เนินนะครับเวลาลมมาเนี่ย มันจะโล่งอากาศมันจะถ่ายเทนะครับเป็น บรรยากาศดีอะครับบรรยากาศดีอยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่แบบ แบบ อยู่แบบโดดเดี่ยวครับอยู่แบบโดดเดี่ยว อาอาอาชาไม่ง่วงนะแต่พ่อง่วงนะครับ ง่วงเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกแล้วกินยาแก้แพ้นะครับพี่บุ๊ก กินยาแก้แพ้เลยทำให้ ให้ง่วงนะครับ เนี่ยยืนรอนับตะกร้าแล้ว ยืนรอนับตะกร้าแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยก่อนนะครับ เอ็นดูเมตตาน้องก่อนได้จ้าพี่พีจ๋า รวมด้วยช่วยกันก่อนนะครับ ฝากพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยจ้าพี่จ๋า รวมด้วยช่วยกันก่อนนะครับ เอ็นดูเมตตาน้องก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องก่อนได้จ้า พี่ๆจ๋า ร่วมด้วยช่วยกันก่อนนะครับ เอ็นดูเมตตาน้องก่อนจ้า พี่ๆจ๋า ใช้ เกาเกา อะไรลูก พี่บุ๊คเขาบอกว่าเขาจะช่วยเกา เหลือกี่ตะกร้า ประมาณสามสิบนี่แหละพี่บุ๊คประมาณสามสิบนี่แหละครับ ประมาณสามสิบครับพี่บุ๊ค เราไม่ได้ไลฟ์เยอะนะครับพี่บุ๊ค ไลฟ์ ประมาณนี้นะครับ ขอให้น้องได้ทานผลไม้บ้างนะครับ ดู ตั้งแต่ไปบ้านพี่ยอดทองมีท่านะรอนับตะกร้านะครับ เวลาที่บอกว่า อ่า เย่ปุ๊บจะนิ่ง นิ่งแล้วก็จะจ้องมาที่ผลไม้นะครับ แล้วก็เวลาที่มี พี่ๆถามว่าตะกร้าเท่าไหร่ เหลือกี่ตะกร้าอะไรประมาณนี้นะครับ รวมด้วยช่วยกันก่อนจ้า พี่ๆจ้า ฝากพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีใจบุญด้วยนะครับ ช่วยเคาะไลค์เคาะแชร์ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้น้องด้วยจ้า ร่วมด้วยช่วยกันก่อนนะครับเอ็นดูผลไม้ ให้บ้านน้องลิซ่าก่อนได้จ้าพี่จ๋า ร่วมด้วยช่วยกันก่อนนะครับพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องก่อนจ้าพี่ๆจ๋า เป็นกำลังใจให้น้องก่อนได้นะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เย่เย่ เดี๋ยวเอาผลไม้ขึ้นให้ครบก่อน สักครู่นะครับ เดี๋ยวผลไม้ขึ้นโต๊ะให้ครบก่อน สักครู่นะครับ ผลไม้ขาดอยู่สี่ตะกร้านะครับ เดี๋ยวพ่อคานจัดให้ครบก่อน ขอบคุณครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ น้องลิซ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อน เสียงหวานๆ ขอบคุณนะครับ ครับ สองครับ สี่ครับ หกครับ แปดครับ สิบครับ สิบสองครับ สิบสี่ครับ สิบหกครับ สิบแปดครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบหกครับ ยี่สิบแปดครับ แล้วก็สามสิบครับ ขอบคุณครับ อาชา อาชาได้กินเยอะเลยวันนี้อาชาก่อน อาชาไม่นอนดึกแล้ว แล้ว อันนี้ของแม่น้องนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างสูงนะครับ น้องลิซ่าจะได้นอนเร็วแล้ว ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ พาวิชาผมเยอะ เหมือนแม่หรอ คะ ครับ แม่น้องก็ แต่ว่าแม่น้องถูต้นไม้นะครับ แม่น้องถูต้นไม้ แต่ไม่เยอะเท่าเท่าน้องลิซ่านะครับ น้องลิซ่าถ้าอาบน้ำ อาบน้ำขัดตัวนะครับ แล้วก็ถ้าน้องไม่เล่น เล่นดินนะครับ จะสังเกตเห็นผมเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นผมตั้งแต่เกิดน้องเลยนะครับ น้องไม่ น้องไม่ไม่เคยได้ถูต้นไม้ แบบ แบบว่าไม่พ่อควานไม่เคยผูกน้องใส่ต้นไม้มากกว่านะครับ แต่สมัยเด็กๆก็ปล่อยให้ เวลาพาเนี่ย โตขึ้นจะหลุดไหมคะ ถ้าถ้าเราไม่อยากให้หลุดนะครับ เราก็ อาบน้ำแล้วพาน้องไปขัดตัวนะครับ แต่หลีกเลี่ยงการที่ อ่ามัดน้อง มัดน้องติดอ่ามัดน้องกับต้นไม้นะครับ เพราะว่าน้อง น้องเวลาน้องคันน้องอะไรน้องก็จะจะถูนะครับ พอถูปุ๊บ ไอ้ตรงที่เป็นเปลือกไม้นะครับ ก็จะดึงดึงเอาขนน้องผมน้องอะไว้ด้วยนะครับ เวลานั้นก็ผมน้องก็จะหลุดไปกับเปลือกไม้นะครับทำให้ ทำให้ผมของน้องจะไม่เยอะนะครับ และจะไม่สวยเหมือนแบบนี้นะครับ ผมน้องสวยนะครับ เยอะมากนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามช่องน้องด้วยนะครับ วันนี้พ่อควานรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แวะเอ็นดูเมตตานะครับ ป้อน ผลไม้น้องนะครับ และก็นะครับเอ็นดูเมตตาพ่อควานนะครับ ให้ผลไม้บ้านน้องลิซ่า หมดเร็วนะครับ ถ้าถูอีกหน่อยหัวจะ <laughs> ล้านล้าน พ่อควานน่ะใช่อ่ะพี่บุ๊ก แต่ถ้าน้อง แต่แต่แต่ถ้าน้องลิซ่าเนี่ย จะค่อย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 ๆหายไป เป็นเศรษฐีเลยนะ ใช่ไหม เศรษฐีกระเป๋าแห้งใช่ไหมพี่บุ๊ก ขอเป็นเศรษฐีตกถังข้าวสารนะครับ